รับชมคลิปนี้ไงเนี่ยผมขอฝากเพจ Kkz X two ด้วยนะครับ ซึ่งเพจนี้เนี่ยเป็นเพจที่ผมเนี่ย stream เองนะครับ แล้วก็ยังเปิดโค้ดให้คนดูเนี่ยได้เข้ามาเล่นกันด้วยนะครับไงฝากไปกดติดตามแล้วก็กดไลค์เพจให้ด้วยนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าฮามากนะครับ เข้าไปคุยกันได้ในเพจนะ
สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติม ยู ซี PUBG Mobile นะครับ วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำนั่นคือร้าน Wisman Shop นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเติมกับร้านนี้เราจะได้ ยู ซี ราคาถูกไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่ใช้เลข ไอ ดี แล้วก็ชื่อตัวละคร จากนั้นแอดไลน์ไปที่ Wisman Shop อย่าลืมแอดด้วยนะครับไม่งั้นจะหาไม่เจอนะ หรือจะสามารถเข้าไปซื้อในเพจ Wisman Shop ก็ได้ และในตอนนี้นะครับ Wisman Shop เนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่นะครับ ก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่เพิ่มให้ค่อนข้างคุ้มมากเลยนะครับ ก็อย่าลืมไปเติมกันนะครับสำหรับลูกค้าหน้าใหม่นะป่ะเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมเลยดีกว่าครับสวัสดีชมท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาพบกันในเกม PUBG Mobile อีกแล้วนะครับก็นี้เนี่ยมีมาบอกเทคนิคการรับชุดม้าลายนั่นเองนะครับซึ่งนี้เนี่ยเป็นชุดสูทม้าลายถาวรเลยนะครับที่ พับจี เนี่ยได้แจกให้กับสายฟรีทุกคนเลยนะครับแทบจะไม่ต้องเสียเงินเลยก็ว่าได้นะครับในส่วนของการรับชุดอันนี้นั่นเอง ซึ่งลองสังเกตชุดนะครับว่าชุดเนี่ยค่อนข้างที่จะเท่มากเลยนะครับในส่วนของชุดม้าลายนั่นเองนี่ลองดูแบบ detail ใกล้ๆนะครับเดี๋ยวผมเอากระเป๋าออกให้ดูนะครับก็คือแบบโอ้โหคือเท่มากครับใครมีหมวกหนามด้วยนี่คือแบบโอ้โหคือเหมือนแบบ เท่มากอ่ะผมบอกเลยนะครับปกติชุดแบบนี้นี่อาจจะต้องแบบเติมใช้ ยู ซี ซื้อนะครับแต่ว่านี้เนี่ยสามารถรับได้ฟรีๆเลยนะครับก่อนเข้ารับชมคลิปนี้ไงเนี่ยฝากกดไลค์ถึงเจ็ดร้อยไลค์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับโอเค ในส่วนของเรื่องการรับชุดม้าลายนะครับเพียงแค่เราเนี่ยสังเกตที่ด้านบนขวานะครับทุกคนจะเห็นไหมครับไอ้ที่ว่ามันเลื่อนได้ครับเห็นปะเป็นในส่วนของกิจกรรมอันเนี้ยครับอ่าแล้วเราเนี่ยคลิกไปที่คำว่า Dream Team นะครับเห็นไหม Dream Team ที่มันเป็นคนใส่ฮู้ดสองคนจะชกกันนะครับเออ <laughs> คลิกไปตรงนั้นเลยนะครับอ่าพอเราคลิกมาเนี่ยก็จะเป็น Dream Team อันนี้นะครับก็คือระยะกิจกรรมก็คือตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึงวันที่ เจ็ด มีนานะครับซึ่งบอกเลยว่ากิจกรรมนี้เนี่ยคนเขาเรียกว่าคนที่รู้ในส่วนกิจกรรมนี้เนี่ยค่อนข้างจะน้อยมากนะครับเพราะว่าไม่มีการโปรโมทที่ดีนะครับในส่วนกิจกรรมนี้เนี่ยเพียงแค่เรานะครับหาเพื่อนนะครับ partner มาอีกสามคนนั่นเองนะครับก็หาเพื่อนที่เราสนิทมาก็ได้นะครับสามคนจากนั้นเนี่ยเราก็เล่นได้ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ รอบนะครับซึ่งในแต่ละรอบเนี่ยเราสามารถทำยังไงก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ระเบิดนะครับในการฆ่าตัวตายหมู่ก็ได้นะครับแต่ว่าวิธีนี้เนี่ยไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่า rank มันจะลดนั่นเองนะครับแต่มันเป็นวิธีเร็วที่สุดนะครับในการรับสูตรม้าลายนั่นเองนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าส่วนมากในคนก็ทำวิธีนี้กันนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยซีเรื่อง rank เท่าไหร่นะครับแต่คนที่ซีเรื่อง rank เนี่ยก็หาเพื่อนนะครับเล่นด้วยกันบ่อยๆนะครับประมาณตอนนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับหมดวันที่ เจ็ด ก็คืออีก สิบ วันสุดท้ายนะครับสิบวันสุดท้ายถ้าเล่นวันละสิบตาคือร้อยเกมใช่ไหมล่ะครับก็บวกตาเพิ่มมาอีกนะครับประมาณวันละแบบประมาณสิบสองเกมในวันนี้ก็แค่นี้เนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยได้ชุดม้าลายมาใส่กันแบบฟรีๆเลยนะครับในส่วนนี้อาจจะดูยากนะครับแต่ว่ามันเป็นของฟรีก็ถาวรนะครับมันก็อย่าลืมมาเก็บด้วยนะ พับจี เนี่ยไม่ได้แจกของฟรีบ่อยๆนะครับในส่วนนี้นั่นเองนะครับคือเท่มากอะนะครับเท่มาก แล้วก็สำหรับคนที่เขาเรียกว่าไม่อยากเก็บรอบนะครับไปครบหนึ่งร้อยยี่สิบรอบแต่ว่าชอบในส่วนของชุดจริงๆเนี่ยสามารถเข้ามาซื้อได้ที่ร้านค้านี่นะครับแล้วก็คลิกไปที่เสื้อผ้านั่นเองนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับในส่วนของชุดม้าลายเนี่ยจะเป็นการขายแบบจำกัดเวลานั่นเองนะครับซึ่งใช้ ยู ซี ทั้งหมด หนึ่งพันแปดสิบ ยู ซี นั่นเองนะครับในส่วนนี้สามารถมาซื้อกันได้นะครับซึ่งบอกเลยว่าเท่มากแต่แนะนำว่าให้เก็บรอบจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยถ้าเก็บรอบครบก็สามารถรับไปได้ฟรีๆเลยไม่จำเป็นต้องเสียพัน ยู ซี นะครับเพราะว่ามันแพงมากวันนี้เนี่ยผมมี gameplay ในส่วนของเรื่องการเล่นนะครับว่าในส่วนของชุดม้าลายเนี่ยถ้าไปเล่นในเกมจริงอ่ะมันจะสวยจริงหรือเปล่านะครับซึ่งผมเนี่ยมี gameplay ให้ดูนะครับในส่วนของด่านมิรามาเองอย่าลืมนะครับเข้าไปดูให้จบแล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ถึงเจ็ดร้อยไลค์ด้วยนะครับไปเดี๋ยวเข้าไปดูเลยดีกว่า let's go แต่ว่าต้องสอบไปดิไม่อยากสอบ final เลยนะครับรู้สึกว่า final ไม่ใช่ทางเรา
เอาพี่ไปลงหนามมวยเหรอ่ะ
หนำมวยดิเนี่ยลงหนำมวยละ
Marked a location.
โอ้ยลงพิติดว่ะ โอ้โห ตึกแดงทุกคนมุบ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 ตึกแดงตึกแดง เลือดพี่เหลือโคตรเยอะแล้วว่ะสวอย เยอะมากอะ
หืม
เลือดพี่เหลือโคตรเยอะเยอะมากอะ
อะไรอ่ะ
เพื่อความหิวบอทผมทำได้ทุกอย่าง
Watch out!
สวยสวยซ้ำไปละ ทำไมบอทตอนนี้เยอะจัง ใครมียาให้ผมบ้างมียาปะ
น้อง
บอทเยอะจัดบอทหรือคนเนี่ย
คนคนตรงนี้คน
อยากได้ยายังไงผมไม่มียาเลยวะ มีแต่เป็นเดท
มีมีโอ้ผมไม่มีเลย
เบอร์สองมีไหมครับ Amazing yeah Amazing yeah โอเคเหมือนจะหมดนะ
ไอ้พอจะมีหมอให้ผมไหม
เหมือนหนามมวยจะหมดละหมดละ แต่ตัวนี้คนตัวท้ายแล้วมั้ง
ไอ้เย็นผมมายิงน็อกเลย อันนี้
Watch out! Watch out!
ได้ได้ เขาตึกไปแล้ว
โดนแล้ว
เขาตึกไปแล้ว ปาระเบิดนะ
เฮ้ย เอาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไป
เอาตัวบนก่อนแล้วกันตัวเดียว
Watch out! Watch out!
ดาดฟ้าปะ มันขึ้นดาดฟ้าแล้ววะ
ใช่ ลงมาแล้วพี่
อะไรลงมาครับ
นอนอยู่
ดาดฟ้านะ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
Marked a location.
อุ้ย
อือหือ เรารีบอะคิริโตะ
พูดเลย
ใช่ ใจเย็นตึกใจเย็นไม่ควรรีบขึ้นดาดฟ้าดาดฟ้ามันเล่นยากจริงใจเย็นอะ
ต้องสโมก
โอ้ยพาหลุด เดี๋ยวผมขึ้นต่อแล้วขึ้นขึ้นต่อกันเลยนะเดี๋ยวผมขึ้นแล้วเดี๋ยวตามเดี๋ยวตามเขาเรียกว่าเดี๋ยวตามอะไรนะโอเคนะหนึ่ง
ได้ได้
หนึ่งสองสามไป go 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 find the hole find the hole หมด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  โอ้โหคิริโตะ
สวย
โอ้เสียดายมากเลยอะ ไม่น่าเลย <laughs> มีคนเปิดผมด้วยนะ find the hole find the hole ตรงบ้านนี้มีคน
前方に敵がいるよ。
ชาร์จได้นะ อันนี้บอท นั้นลาดหนึ่ง ลาดฝั่งนู้น
前方に敵がいるよ。
บ้านบ้านนี้เลย ชั้นบนชั้นบน ชั้นบนตัวนี้
前方に敵がいるよ。
หมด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  เฮ้ยมีรถมาด้านหน้า มีรถมามีรถมาระวังระวัง นี่หลังเนี้ยมั้งรถอ่ะ
前方に敵がいるよ。
Watch out!
อ๋อฝั่งนู้นเหรอ น็อกน็อกน็อก น็อก
Watch out!
น็อกครับน็อกน็อก
Watch out!
น็อกสองน็อกสอง ดัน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  สวยครับสวย สองตัวเหรอตัวเนี้ย อ้าวมีสองตัวเองว่ะ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นครับใจเย็น ใจเย็น number two amazing yes
ไปใครครับเนี่ย
Marked a location.
ยิงรถมาก่อน แล้วเพื่อนมันอยู่ไหนเนี่ยมาสองคนเอง ถ้ายังโสดจะชวนมาโดดร่มกัน แต่นี้บอทเยอะจริง ผมลงทุนเพื่อบอทเลยเนี่ย นะครับเออลงทุนเพื่อบอทนะครับเลือดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนลงลงลงทุกคนครับเอาชีวิตรอดให้ได้ สู้ๆ fighting เจนะครับทุกคน เอ้ยสวยตอนนั้นตายแล้ว โอ้โหเจอตีเพื่อนมันแน่ๆเพื่อนมันแน่ๆ
ขอบคุณครับ
เออน็อกไปดิ
Marked a location.
โอเค ชุบเลยครับชุบเลยชุบเลย มันโดนอีกตีหนึ่งก่อกวนแน่ๆเลยผมว่านะครับ อ๋อมีตี้ก็ไม่บอกพ่อหนุ่ม มันหลอกให้ตายใจนึกว่าหมดแล้ว วันนี้แตกต่างจากเมื่อวานเหรอจริงเหรอทำไมแตกต่างจากเมื่อวานนะเมื่อวานเป็นยังไง
Watch out!
เครื่องติดใช่ครับเครื่องติด
ปาพี่ปามีตัวหนึ่งพี่ปา
Watch out!
ได้ได้ครับได้
อ๋อมันน่าจะบอทนะ
จริงเหรอ ไม่หลอกผมนะ
ใช่ใช่ <laughs> มันเดินงงๆอ่ะ
อ๋อตายตาย
ใช่ไหม
ไม่ไม่บอทครับนี่คนนะ
โอเค
ใช่ครับ ตีกันได้เปล่า
พี่ปาพี่ปาบน อ๋อ นะ
อะไรนะครับตรงไหนนะ
เปล่าเปล่านึกว่าคน
อ๋อครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีตาลายกันบ้างมีตาลายกันบ้าง หมายถึงผมนี่แหละตาลายหิวข้าว ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย นะครับยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
เดินเดิน
Watch out!
มาร์กอะไรครับเห็นคนเหรอ เอ้ยใช่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่รถรถมันขี่รถอ่ะมันขี่รถไปอ่ะ
อ๋อ เออใช่จริงด้วย เดี๋ยวมันจอดสเปรย์ที่จบไปนะผมบอกเลย ชัดเจน
เฮ้ยมันมันเอา อยู่อ่ะพี่ปา
บ้านนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวบ้านนี้ครับเดี๋ยวบ้านนี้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  หลบก่อนหลบก่อนเอ้ยขับรถโนหนึ่งต้องผมเลย
อยากชอบ
โอ้รอดได้ยังไง รอดได้ยังไงเนี่ย เราไปเอาตัวบนนี้กันหน่อยทุกคนขึ้นรถนะครับตัวบนตัวเดียวเองอะขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถรถรถเดี๋ยวผมพาไป รังแกคนไม่มีทางสู้ดีกว่า นะครับตัวเดียวเอง ขอยี่สิบคิวได้ไหมคะ อ่าคิวละสิบดาวได้ปะล่ะคิว เอาเป็นคิวคิวละสิบดวงได้ปะล่ะ ช่วงนี้ดาวขาดแคลน
วงบีบไปนะครับ
ได้ครับ ไอ้ตอนนั้นแถวนี้แหละผมว่า
ได้เลยได้เลย
เฮ้ยไปไหนวะหาย
ตามมันวิ่งไปนู่นแล้ว นั่นน่ะเห็นปะ
เดี๋ยวอ้อมขวาให้นะอ้อมขวาเดี๋ยวเราเดี๋ยวยิงตรงนี้แหละเดี๋ยวพี่อ้อมขวา ยิงได้ยิงได้ยิงซ้ายได้ยิงซ้ายได้ บี ที อาร์ ด้วยนะ สวย โอ้ ตายครับตายคือเราทุกคนวงแรงวงแรงวงแรง แต่เก็บกระสุนก่อนก็ได้นะนะครับไม่ไม่ว่าเลยเออผมว่าผมว่าเราเก็บมาตรงนี้ดีกว่านะครับอย่าให้มันแบบเอออย่าให้มันเป็นขวากหนามต่อเราเลย
ไหน ไหนๆก็สิบเจ็ดแล้วอ่ะ
นะครับ เปลี่ยนใจไงเปลี่ยนใจ เฮ้ยบนบ้านบนบ้านครับ
Marked a location.
ใช่ครับอย่าให้มันเป็นขวากหนามกับเราอีกเลย สวยสวย เก็บมันไปเลยดีกว่า พี่ลงตีมหนูก็ต้องอ่านหนังสือแล้วใช่ครับสู้ๆ fighting นะครับขอให้สอบได้คะแนนดีๆเขาเรียกว่าเกรดสี่ โอเคเปล่า
เนาะ กินเลยกินเลย
ประตูเปิดนะครับ กล่องใหม่กล่องเอ้ยมีรถบักกี้มา ตายหมดครับหมด กล่องใหม่มาเกลือไหมครับสุดยอดครับ อย่าให้มากลางคืนอีกนะอย่าให้มากลางคืนเหรอ กลางคืนเดี๋ยวดูก่อนนะถ้าวันนี้ไม่เหนื่อยมากก็อาจจะมา ถ้าไม่เหนื่อยมากนะ นะครับอาจจะมา Sanhok ก็ได้เพราะวันนี้เล่นมิรามาตลอดทั้ง stream เลยอะอาจจะเบื่อกันบ้าง เหลืออยู่ห้าคนสุดท้ายนะครับทุกคน
ห้าคน พี่ปาล์มเหลือเชื่อ
เหลือเชื่ออะไร
เก้าตัว
ฮะ
ไปได้ไง
เป็นไปไร
ค่าเยอะเกินอ่ะ ต้องแจ้งแบนแล้ว
มันแจ้งแบนเข้ามา เกิน ตรงนี้คนครับ
前方に敵がいるよ。敵がいるよ。
กำลังจะข้ามเนินมานะ เห็นวิ่งมาตัวนึง นี่ตรงนี้ตรงนี้
前方に敵がいるよ。敵がいるよ。
นี่ตรงนี้เลยเนินนี้
前方に敵がいるよ。
เนินนี้ด้วย
ไอ้นี่
เพื่อนบอกโอ้โหไม่ได้ยิงเลย
หืม ยี่สิบตัว
เออเพื่อนบอกเจอกันแน่วันนี้รายงานรายงาน report ไอ ดี เพื่อนหมั่นไส้เอ้ยตรงนี้มีคนครับ
前方に敵がいるよ。敵がいるよ。
มีเพื่อนมันวิ่งมาสเกลตัวหนึ่งนะใกล้ๆเรา
前方に敵がいるよ。
นะครับตัวหนึ่งแล้วก็ตรงหลังกำแพง
敵がいるよ。
ตรงนี้มีนะครับ
ตัวนึง ได้ครับแล้วก็ตรงหลังกำแพงตัวนึง
ผมยิงได้เนี่ย
วิ่งแล้วน็อก
อืม
เนี่ยกับโปรนี่ตอนนี้ผมใช้โปรปะเนี่ยนะครับตอนนี้ผมใช้โปรปะวะรอดักวงได้นะทุกคนใจเย็นนะครับใจเย็นนะ
อยู่ข้างล่างยังเนี่ย
น่าจะอ้อมสายแล้วพี่
โอเค
สวย
หมดครับหมด
สวยครับสวยเดี๋ยวตัวท้ายตัวท้าย
พี่ปาไม่ได้สักคิว
มันอยู่ชั้นบนพี่ชั้นสอง ตรงหน้าต่าง
ได้ครับ เราใจเย็นนะอย่าอย่าเข้าไปทีละตัวนะ
มันใช้ หน้าต่างบังอยู่
ได้ได้เห็นเห็นครับเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เจ็บเจ็บมากพี่เจ็บมาก
ไปไม่ถึง
ปาระเบิดเน็ตเข้าไปเลยครับยัดเข้าไปเลย
เดี๋ยวยิงเคาะให้
ปาเน็ตก็ปาเน็ตเคาะไปเลยผมยิงเขาไม่อยู่
ผมชิดแล้วนะ
ได้ครับได้ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นสองเดี๋ยวขึ้นสอง
ไก่ตัวที่สี่ไก่ตัวที่สี่
เดี๋ยวขึ้นสองเดี๋ยวขึ้นสองสวยครับสวย
เออ
หมอ
อื
ยิงท้ายเกมว่ะ
ม อ้ายหัวม้าหัวม้าก็แรงนะครับเออหัวม้าก็แดงไม่แรงได้ไงนะครับวันนี้ใหม่